สวัสดีครับผมถาวรการเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับคลิปนี้จะแนะนำเรื่องการยกโคกปลูกทุเรียนนะครับ ตัวนี้ก็คือเทคนิคก็คือเราไถ ขึ้นมากบอีกข้างหนึ่งแล้วก็ไถวนขึ้นมากบอีกข้างหนึ่งแล้วก็ พูนดินขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อระบบน้ำเนาะ จากนั้นเราก็จะปลูกนั่งแท่นปลูกยกโคกแบบนี้นะครับ ก็ ก็ตัวนี้จะเป็นสูตรของถาวรการเกษตรนะครับ ตัวเชลดอนนี่เราจะใช้รองก้นหลุมในการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อป้องกันหนอนแมลงต่างๆที่จะมาเจาะลำต้นนะครับ สวัสดีครับ ถาวรการเกษตรนะครับ ครับ เป็นการอัปเดตข้อมูลเรื่องการเตรียมแปลงปลูกทุเรียน ส่วนนี้เป็นส่วนที่หลังบ้านเราเองนะครับ ตอนนี้กำลังต่อน้ำเสร็จนะครับต่อน้ำแล้วทดลองการเปิดน้ำพรุ่งนี้จะปลูกนะครับ อีกแปลงนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับก็เตรียมระบบน้ำอยู่ ครับหลังจากที่เราปลูกทุเรียนเสร็จปุ๊บเราก็จะให้น้ำแบบนี้นะครับผม ครับปลูก ยกโคกขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไถก็จะไถกบขึ้นมาสองข้างยกโคกขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ นะครับ ครับ มาดูตัวนี้ต่อนะครับ นี่อีกร่องหนึ่ง นะครับ เปรียบเทียบการยกโคกนะครับ อันนี้เป็นแปลงของอาวชัยนะครับ เป็นหัวสปริงเกอร์แบบออกสองข้างนะครับ
หัวมัน เปิดคอยมันจะมันจะเปิดคอยให้หมดแห้งมันจะได้ดัง
อืม
ก็ใกล้
เป็นใบพัดออกสองข้างนะครับ ไม่ใช่ใบพัดขายหูช้างนะครับหูช้างน้ำจะแรงไกล ชุดเร่งการเจริญเติบโตของทุเรียนต้นเล็กเราก็จะมีไฟโตมีน นะครับเป็นเร่งยอดเร่งโตนะครับเร่งแตกแขนง แล้วก็จะมีจีโมคาป้องกันโรค ลาทั้งหมดนะครับแล้วก็พอมิดาเพีย แล้วก็ไลแล้วก็ตัวคุมไข่นะครับไฟออย ชุดยาเร่งการเจริญเติบโตของทุเรียนต้นเล็กนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นไฟโตมีนนอดอก แล้วก็ พอมิดา แล้วก็กินดาเบน แล้วก็ไวท์ออยล์นะครับ อันนี้จะป้องกันครบทุกส่วนเลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ คลิปต่อไปกดติดตามกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ